อีโอ้ มาทำอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล อาเวนเสียงเข้า วัดตา ไง อยากได้ เอานี่ก่อน โอเค ตีบ เอื้อ นี่ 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 เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่ละคนไม่ธรรมดา เรานี่ก็ไม่ใช่เวลต่ำๆนั่นเนี่ย นาจาพ่นไฟ <laughs> นาจาอะไรวะ นิน นินจาอะไรช่างมัน มีอะไรทำมายืนไฟซอมบี้กันเนี่ยฮะ วิ นี่ ติด นี่ อุ้ย จุบ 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 เหยียบหัว วิ เอียก เอื้อ เยี่ยม จุบ จุบ เอื้อ โห โหดร้าย อ่ะ เล่นกับคนอื่นไม่มันเลยอ่ะ เดี๋ยวออกไปเล่นห้องตัวเองดีกว่า โหย อืมบาน บานตะไทย เอาไงดีวะ อะไรจะสู้ อะไรจะไปสู้มัน เยอะขนาดนั้น โอ้โห ระเบิดไง เรามีระเบิดนี่ มา มา จะเอาไงวะ สู้เหรอ จะไฟเหรอ ไฟป่าไปเลย เบิดดิ ต่ำ โอ้ ไฟฟ้าช็อตด้วย เอ้ย กระโดด เฮ้ย กระโดด อ้าย มันมาแล้ว เออ อุ้ย อุ้ย ตายไปหนึ่งแล้ว โอ้โห เอ้ย วิ่ง เอือ นี่ เป็นไงล่ะ มันหลบ ฉลาด มาเด้ มาเด้ เอ้า ตก เฮ้ย ทีบ ทีบ เอ้า ทีบ เอ้า ทีบ ทีบไม่โดนวะ เอื้อ โอ้ย อย่า เอื้อ อยู่ไหนวะ
ไอ้น้องคนเปิด
เฮ้ย
คนน้อยก็เปิดก็ยังหูฟังออกข้างลูกเวลาใครคุยอะไรหนูจะได้ยินด้วย ถ้าใครถามเราจะได้ยินด้วยลูก
อุ้ย อุ้ย แงก เฮ้ย ตัวนั้นน่ากลัว ยิง ใส่แม็กเร็ว เอื้อ โป้ง อ้าว ไม่โดนเลยครับ เอื้อ ตาย กำเบย โอ้ ตัดจบเลย เอื้อ